สวัสดีครับ ผมรัก เอ บี Premium Motor นะครับ วันนี้ผมนำรถ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับ เอ ซี วี สี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะ ราคาโปรโมชั่นวันนี้รถกระหน่ำมีของแถมให้ด้วย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่มองหาอยู่ไม่ควรพลาด เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของมันกันครับ ข้างๆของผมนะครับ มันคือเจ้า Toyota Camry นะครับ ตัวรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี หรือเครื่อง สองพัน นะครับ เอ ซี วี สี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะ น่าสนใจมากๆนะครับ รถนะครับ สภาพพร้อมใช้เลย สีภายนอกนะครับ ผมตีเป็นคือสีเทานะครับ ตัวไฟหน้าเป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ตัวโคมก็เป็นลักษณะของตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะ กระจังหน้า Minor Change นะครับ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ ก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่มีรอยแตกนะครับ แล้วก็ด้านล่างของเขาเป็นไฟตัดหมอก ซึ่งมีโครเมียมครอบอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็บ่งบอกเหมือนกันว่าเป็นตัว Minor Change ก็ทุกอย่างใช้งานได้หมดทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คันนี้ด้านข้างของเขานะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กตรงรุ่นของเขานะครับ ขอบ สิบหก นะครับ รัดด้วยยางโยโกฮาม่าปี ยี่สิบเอ็ด นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือใครซื้อไปแล้วเนี่ยตัวยางเนี่ยใช้ไปเลยยาวๆ สามสี่ ปี ใช้ได้ยาวมากเพราะว่ายางเนี่ยยี่ห้อก็แบรนด์อันดับต้นๆเลย แล้วก็เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ แล้วก็แก้มของเขานะครับ สัญลักษณ์ วี วี ที ไอ นะครับ อยู่ครบเลย กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ก็มาครบ มือจับด้ามจับนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ ไม่มีรอยแตกนะ เรียกว่าปี สองพันสิบเอ็ด นะ ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านมา สิบ ปี ยังได้สภาพนี้อยู่ถือว่าโอเคมากๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างของเขากาบตั้งแต่ประตูหน้ายันประตูท้ายนะครับ ก็เป็นกาบของโครเมียมคิ้วโครเมียมนะครับ มีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ มีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ อยากจะทำรถให้มันออกมาสวยและดีที่สุดพร้อมใช้ที่สุดนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านท้ายรถของเจ้า Camry คันนี้ดูบ้างนะครับ มาถึงด้านท้ายรถนะครับ ตัว Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับ ไม่ว่าจะสัญลักษณ์ Camry ตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับ ตัวไฟท้ายของเขานะครับ ที่เป็นลักษณะที่ปูดออกมานอกจากตัวบอดี้เนี่ยบ่งบอกว่าชัดเจนว่าตัวนี้เป็น minor change เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คิ้วโครเมียมยาวแบบนี้นะครับ ดูหรูหราลงตัวมากนะครับ สัญลักษณ์ Toyota อยู่ครบเลย คันนี้ตัวกันชนไม่มีเซ็นเซอร์ให้นะครับ ท่อออกฝั่งเดียว ทับทิมสองฝั่งสวยงามนะครับ มาดูฝาท้ายของเขานะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ใหญ่โตมโหฬารพอสมควรนะครับถุงก๊อฟใบใหญ่ใส่ได้นะครับ กระเป๋าสัมภาระใบใหญ่ใส่ได้เรียบร้อยนะครับ ก็รับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับ แน่นอนนะครับ ผ่านการ คิว ซี การตรวจสอบมาตรฐานโดย เอ บี Premium Motor เรียบร้อยนะครับยางอะไหล่นะครับ อยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ ใหม่มากโครงสร้างสวยนะครับ ไม่มีรอยตัดต่อใดๆทั้งสิ้น เป็นรอยเชื่อมจากโรงงานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับว่าคันนี้ภายในน่าสนใจขนาดไหนนะครับ มาถึงด้านในรถแล้วนะครับ ภายในเนี่ยเป็นเบาะสีครีมสีเบจนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเองนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับ ฟองน้ำยังเด้งและแข็งอยู่นะครับ ปรับไฟฟ้าได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้านะครับ คนขับคนนั่งข้างปรับไฟฟ้าได้หมดนะครับ ไม่มี memory แต่ว่ามีตัวดันหลังนะ ใครที่เดินทางไกลนะครับ กลัวจะเมื่อยหลังก็ใช้ตัวดันหลังตัวนี้ช่วยได้นะครับในการเดินทางไกลนะครับ แผงประตูของเขานะครับ สลับลายไม้นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของล็อกรถปลดล็อก แล้วก็ปรับกระจกหูช้างมองข้างไฟฟ้านะครับ ปรับได้ง่ายนะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ มี cruise control มาให้เรียบร้อยนะ เลขไมล์ณปัจจุบันวันนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ กิโลนะครับ ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับ รถผ่านมา สิบ ปีนะครับ ใช้ปีละหารไปเลยคือ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับ รถดูแลง่ายซ่อมง่ายนะครับ คอนโซลกลางนะครับ แอร์นะครับ เป็น Dual Climate แล้วนะครับ แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ก็ใครที่ชอบองศาไม่ว่าจะร้อนหนาวขนาดไหนก็ปรับส่วนตัวได้เลยนะครับ แล้วก็มีโหมดของระบบแอร์หลายโหมดเลยทีเดียวนะครับ ออกตรงกลางออกเท้าไล่ฝ้าหน้าหลังได้หมดเลย เกียร์ของเขาชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เกียร์ลักษณะของ Toyota เนี่ยมีเกียร์ทดนะครับ สาม สอง แล้วก็เกียร์ L ให้เล่นเวลาเราจะขึ้นเหนือลงใต้เนี่ยต้องใช้เกียร์ในการช่วยทดเนี่ยตรงนี้มาเรียบร้อยแล้ว ด้านบนไฟส่องเพดานนะครับ เปิดปิดได้นะครับหรือว่าจะเปิดเฉพาะตอนเปิดประตูแล้วไฟติดใช้งานได้หมดนะครับ ไฟแต่งหน้าซ้ายขวาใช้งานได้นะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังบ้างว่าความสะดวกสบายของเจ้า Camry ปี สองพันสิบเอ็ด ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามไปเลยครับ มาถึงห้องโดยสารด้านหลังนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ Camry ผมมองว่าเขาใส่ใจในความสะดวกสบายในการนั่งนะครับ เบาะนิ่มมากกระชับไม่รู้สึกว่าแข็งเลยนะครับ ตรงที่วางแก้วตรงนี้ลายไม้นะครับ เปิดขึ้นมาก็ใส่แก้วได้สองใบ มีม่านข้างด้วยบังแดดใช้มือเกี่ยวแบบนี้นะครับ ก็เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ผู้ใหญ่นั่งได้วัยรุ่นก็ใช้ดีนะครับ ม่านหลังไฟฟ้าสั่งงานได้จากคนขับนะครับ ก็มีแอร์หลังด้วยนะ ปรับแรงเบาได้อย่างเดียวนะครับ ปรับองศาไม่ได้นะ ภายในใหม่มากๆนะครับ ผ้าหลังคานะครับ ตัวเบาะต่างๆนะครับ คิ้วโครเมียมนะครับ แล้วก็ลายไม้ของเขาเนี่ยสวยมากๆ ไม่ได้โม้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้กันบ้างนะครับ อย่างที่บอกนะครับ คันนี้คือตัว Camry สองจุดศูนย์ จี มากับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ เบนซินนะครับ ก็เครื่องเดินเรียบเดินนิ่งนะครับ เกียร์เข้า smooth ทุกเกียร์ รับประกันอยู่แล้วเรื่องการชนหนักนะครับ คานหน้าเดิม คานล่างเดิม สวยใสหมดนะครับ เม็ดอาร์ครอย dot ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ รับประกันเรื่องน้ำท่วมด้วยนะ แล้วก็ดูแลง่ายเข้าศูนย์ก็ได้ อู่นอกก็ดี ราคาอะไหล่ย่อมเยาสุดๆ ไม่มีอะไรที่จะลงตัวแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาไปมากกว่าเจ้าคันนี้แล้วนะครับ ป้ายมอกคำเตือนต่างๆ อยู่ครบหมดทุกอย่าง หม้อน้ำท่อยางต่างๆนะครับ ลักษณะไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดเลย ก็เอาเป็นว่า ใครที่สนใจนะครับ เจ้า Camry สองจุด ศูนย์ จี รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็น Minor Change แล้วนะครับ โฉม เอ ซี วี สี่สิบ นะครับ คันนี้โปรโมชั่นของเราจัดไปนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้นะครับ เราแถม warranty ให้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ส่วนควบต่างๆนะครับ หม้อน้ำแล้วก็บริการรถยกรถสไลด์ออนช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ยางแตกแบตหมดนะครับ น้ำมันหมดเราช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศ อันนี้ผมแถมจัดเต็มให้เลย ในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 หรือทักมาทางเพจของเราก็ได้นะครับ AB Premium Motor นะครับ มีหลายช่องทาง ใครที่สนใจอยากจะมาดูรถที่เต็นท์เรานะครับ ก็เส้นกาญจนาภิเษกอยู่ใกล้กับวงแหวนตลิ่งชัน โทรมาสอบถามได้ถ้ามาไม่ถูก ยังไงผมฝากไว้ด้วยกับเจ้า Camry ตัวนี้ รับรองว่าถ้าใครหาอยู่รถขนาดใหญ่ราคาย่อมเยาคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.